สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตาชาญกล่าวว่าตาได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง หาว่าตาน่ะส่งข้อมูลให้กับน้าแต่ หาว่าเป็นนกสองหัว หาว่าตาน่ะไม่รักหลานจริง จริงๆตาไม่อยากจะว่าให้ใครนะ ตาน่ะไม่เคยติดตามน้าแต่ตั้งแต่ทะเลาะกันมา แม่น้องเหมือนกันตาก็ไม่เคยดูไลฟ์สด ยังจะมาว่าให้ตาได้ จะมาแขวะ ตาทำไม ตาไม่เคยเข้าไปดูเลย ตา ทำไม่เป็นด้วยน่ะ ตาจะค้นความลับที่ไหนไปส่งให้กับน้าแต่ หาคอนเทนต์ หาว่ามาแขวะมาว่าตา ตาก็อยู่บ้านลุงพลป้าแตนดีๆ บ้านตัวเองยังไม่ได้เข้าไปเลย แค่ผ่านหน้าบ้านเฉยๆน่ะ ตาเห็นคลิปแล้ว ได้ยินที่เขาพูดแล้ว ตาก็เดือดเป็นเหมือนกันนะ ไปวังเยี่ยมถึงเวลาตาก็ไป ตอนนี้น่ะ บ้านน็อกดาวน์ยังไม่มา ห้องเดียว 4-5 คน เวลาตาจะทำอะไรน่ะ พูดอะไรตาก็เกรงใจ มันก็เป็นสิทธิ์ของตาด้วยที่ตาจะไปหรือไม่ไป ตาเคยบอกแล้วว่า เรื่องคดีจบน่ะ ระหว่างอยู่บ้านหลังนี้ บ้านตาหรือวังเยี่ยม ตายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปอยู่ที่ไหน ทำไมมาว่าได้ เราไม่เคยค้นข้อมูลความลับ ไปส่ง ให้แม่หรือน้าแต่ไปถามน้าแต่ได้เลย ตาส่งอะไร ไปให้น้าแต่ มิน่า FC ถึงได้หนีตาหมดเลย อยู่บ้านลุงบ้านป้าแล้ว จะไปล้วงข้อมูลความลับ ไปส่งให้คนนั้นคนนี้ ครั้งก่อนก็หาว่าตาขายข่าว ตาก็ไม่เคยขายข่าว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โคนันเมืองไทย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คุณอัจฉริยะกล่าวว่า ที่ผมยุติคดีน้องชมพู่มันมีปัญหาหลายๆอย่าง ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องรู้ มันมีการอิจฉาริษยาที่เราอยากจะช่วยจับคนร้าย แต่เราไปหาเพื่อนเก่าเรา ถึงได้รู้ว่าคดีน้องชมพู่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากมาย คดีนี้ผม ไม่พูดว่าเป็นสื่อช่องไหน เอาเป็นว่าคดีนี้ครอบครัวน้องชมพู่เองน่ะก็มีหนี้สินจำนวนมาก ก่อนที่จะเสียชีวิต ครอบครัวลุงพลก็มีหนี้สินเหมือนกัน พอเราไปดูหลายๆอย่าง 70 วัน เราถึงได้เห็นว่า มีสตอรี่ของสื่อช่องหนึ่ง ที่เขียนบทละครให้ชาวบ้านมาเล่น ทำการหลอกลวงประชาชนด้วยการเรียกเรตติ้ง พี่น้องประชาชนคิดดูว่า 70 วัน ถ้ามีค่าโฆษณาเข้า มายังสื่อช่องหนึ่งจำนวนมหาศาล โดยทำเป็นสตอรี่บทละคร ไม่ว่าจะเป็นร่างทรง หมอดู พระ หมอผี สารพัด ที่จะปั้นสรรแต่งขึ้นมาเป็นบทละคร คนนั้นเห็นเสื้อสีส้ม เวลาการตาย ทุกอย่างเป็นสตอรี่ เขียนขึ้นมา โดยมีผลประโยชน์ตอบแทน มีการเปิดรับบริจาคทั้งสองฝั่ง บางคนเป็นหนี้เป็นสินเป็นล้านบาท รายได้ ต่ำรสนิยมสูง ก็ได้เงินบริจาค เงินจากสื่อมวลชน ซึ่งอันนี้ไม่อยากจะพูดแต่ต้องพูด การนำศพน้องชมพู่มาหากิน ทั้งสื่อมวลชนก็ดี ทั้งตัวครอบครัวของเด็กก็ดี สิ่งเหล่านี้ คุณไม่คำนึงถึงลูกของคุณเองเลย ลูกคุณเสียชีวิต แต่คุณกลับไลฟ์สดซื้อมือถือออกรถ ประวัติครอบครัวนี้เกี่ยวข้องกับการติดยาเสพติด คนที่ไลฟ์สดก็ซื้อยาเสพติดแล้วมาแบ่งให้ครอบครัวนี้เสพ พอถูกจับได้บอกว่าเลิกแล้ว มันเป็นสตอรี่แล้วตอนนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่มีความสนิทสนมกับพี่สาวมัน และสิ่งที่มันรู้อยู่เต็มอกว่าลุงไม่ผิด แต่สิ่งหนึ่งที่มันบอกว่าแม่นางเอกไม่คิดเลยว่าในแผ่นดินสยามจะมีผู้หญิงที่เลวระยำอัปรี ผู้หญิงคนนั้นก็คือหัวเถิก ก็เลยมาดูรูป มันบอกว่าผู้หญิงเนรคุณไม่ปกป้องพ่อแม่ คนนี้ไม่คิดว่าเลวระยำ คนนั้นหัวเถิก สรุปว่าหมายถึงใคร มันบอกว่าป้าอเนี่ย วันที่ 11 ที่น้องหาย ถึงวันที่ 11 น้องเสีย ป้าอไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มา มันก็ไม่แปลก เพราะว่าป้าอไม่ได้เป็นญาติสายตรง เขาไม่มาหรือเขาไม่อยู่ก็ไม่แปลก ป้าอกับพ่อแม่น้องผลไม้ก็ไม่รู้จัก กันนะญาติห่างๆ สิ่งที่แปลกคือ วันที่น้องหาย วันที่น้องเสีย พวกมึงไปอยู่ที่ไหน มุดหัวอยู่รูไหน คนอื่นน่ะออกไปตามหากันวันที่หายมึงไม่ได้อยู่ในกกอกไม่ต้องไปถามว่าคนนั้นคนนี้ไม่มีเพราะมันไม่เกี่ยวโดยเฉพาะไอ้หน้าเหลี่ยม ไปอยู่ที่ไหน มึงรู้อะไรบ้าง ทุกวี่ทุกวันออกมาโชว์โง่ สาธยายกำพืชสถุนของมึง มีอยู่อย่างหนึ่งมันบอกว่าจริงๆแล้วน่ะต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ ฝ่ายพ่อพระเอกทุกคนที่เข้ามาหาพ่อพระเอกก็ได้ผลประโยชน์ฝ่ายพ่อแม่น้องน่ะคนที่เข้าหาก็ได้ผลประโยชน์ฝ่ายลุงทุกคนที่เข้ามาก็ได้ประโยชน์หลายๆคนจากอานิสงส์ของลุงยูทูบเบอร์ FC ซื้อของให้ช่วยเรื่องบ้านจาก FC แต่ฝ่ายของสางเน่า พ่อแม่น้องที่ FC ซื้อของให้ ไม่ค่อยมี ตามหลักแล้วถ้ามาฝั่งลุงได้เยอะกว่า ทำไมไม่มาฝั่งลุง FC เยอะกว่า ทำไมเขาไม่มาทำไม อยู่กับสางเน่าเพราะสิ่งที่เขาได้น่ะ มันไม่ใช่อานิสงส์เขาได้ทางตรงสางเน่าจ้าง แต่ละวันน่ะออกมานั่งพ่นน้ำลายโชว์โง่ทุกวันนี้มันหลุดเยอะ เพราะใกล้วันสืบพยานอาการอยู่ไม่สุขเริ่มเข้ามาแล้วความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ งานนี้เรียกว่า เละของอีแม่ นึกถึงนายหน้าขาวสมัยอยู่ฝั่งลุงพลเขาเคยพูดว่าเดี๋ยวผีก็เจาะปากพวกมันตายยกรัง แล้วนั่งอยู่ดีๆลุงพลไม่อยู่นานก็เหงาปากพูดแต่ละอย่าง คนฟังน่ะมีสะดุ้ง มีหนุ่มนอนนาขณะกลับรถกลับบ้าน มีผู้ชายโทรมาตอนนี้หนุ่มหน้าขาวลืมเบอร์ผู้ชายคนนั้นหรือยัง ถ้านายอยากได้หลานคืนต้องเอาสิ่งนี้มาแลกนะ หนุ่มนอนนาตอบกลับว่าเอางี้ไหม ให้พ่อบวชให้ 2. ทำบุญใหญ่ให้ 3. เอาหมูเห็ดเป็ดไก่วัวม้าไปให้เป็นเครื่องเส้นอันนี้เรียกว่า ผีฆ่าไทย ทางนู้นเรียกอันสุดท้าย แทนคำว่าเงินก้อนโต วัวควายม้าใช้เงินเยอะ ทางคนโทรมาก็ไปปรึกษาหมอธรรม โลภมาก ผีตกลง กับหมอธรรมว่า อยากได้อันใหญ่ๆ คนนอนนาไปเล่าเรื่อง นี้น่ะให้พ่อแม่เด็กฟัง ตายายฟัง ต้องไป1 ทุ่มวันที่11นะ อีกทางหนึ่งมีโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์อีแม่ตอน1 ทุ่มมีผู้ชายโทรมาว่าขอสาย นาง จุดๆๆหน่อยนะ ทางนี้น่ะก็รับว่าไม่อยู่แล้วขึ้นไปแล้ว อีกข้อมูลหนึ่งน่ะบอกว่าเจอน้องแล้ว ถ้าอยากได้ให้มารับ ที่กกอะไรสักอย่างเนี่ย มันสอดคล้องกันว่า มี ยื่นหมูยื่นแมว ขึ้นในวันที่ 11 น่ะ ตอน1 ทุ่ม คนเป็นน้องเนี่ยรู้หมดเลย มองตาหลานสิ หลานอยากกลับมาแล้วน่ะ ทำไมไม่เอามาส่ง คนเป็นน้องบอกว่า มีคนคนหนึ่งบอกว่าเมื่อไหร่จะมาส่ง ที่บอกว่ารู้ดีรู้มากรู้หมด อีกคนรู้ว่าน้องยังไม่ตาย การยื่นหมูยื่นแมววันที่ 11 มีผิดแผนผิดพลาด ยื่นไม่สำเร็จ คนเป็นแม่ดันไปถ่ายเซลฟี่บนภูเขาเหล็กไฟ ไปตั้งแต่วันที่ 11 ถ่ายเซลฟี่ตอนเช้าวันที่ 12 มีการตอบโต้คนที่โทรไปว่า ได้ขึ้นมาหาทั้งคืนแล้วไม่เจอ แสดงว่าคุณไม่ได้ขึ้นเขาตอนกลางคืนหรอก ตีความตามสำนวน คนที่โทรมาหาเบอร์ชาร์จไว้ที่บ้าน มีป้าคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเป็นคนรับสายแทน มันพลาดตรงนี้แหละ